ขนมไทยอะไรเอ่ย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งมีหน้าที่ต้อนแกะไปกินอาหารในทุ่งหญ้าบนเนินเขาทุกๆวัน จนอยู่มาวันหนึ่งเด็กเลี้ยงแกะคนนั้นรู้สึกเบื่อหน่ายระหว่างที่แกะกินหญ้าอยู่ เขาคิดหาเรื่องที่เขาคิดว่าสร้างความสนุกสนานให้กับเขาได้ เขาวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วตะโกนเสียงดังขึ้นมาว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย พอพวกชาวบ้านวิ่งกรูกันมาเพื่อมาช่วย ก็พบว่าไม่มีหมาป่าแม้แต่ตัวเดียว ได้เห็นแต่เด็กเลี้ยงแกะหัวเราะลั่นชอบใจที่หลอกผู้คนได้ <laughs> สนุกจัง
ชาวบ้านโกรธและเสียใจมากๆ เพราะว่าชาวบ้านตั้งใจจะมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะคนนั้น แต่ถูกเด็กเลี้ยงแกะคนนั้นหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
จนกระทั่งวันหนึ่ง มีหมาป่าฝูงใหญ่มากินแกะเข้าจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตะโกนจนสุดเสียงแต่ก็ไม่มีใครมาช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะแล้วช่วยด้วยจนในที่สุด แกะก็โดนหมาป่ากินไปหมดทุกตัว โอ้ไม่แฟร์น้องบ้านสงสารแกะ
เป็นเป็น เป็น โอ้น้องปั้นนี่เป็นนิทานนะคะ ไม่ต้องอินมากก็ได้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
คนโกหกมักจะไม่มีใครเชื่อแม้จะพูดความจริงก็ตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
รายการขนมไทยอะไรเอ่ยมาแล้วค่ะ
รายการขนมไทยอะไรเอ่ยมาแล้วค่ะ
นี่วันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับบรรยากาศ สดชื่นแบบธรรมชาติเลยนะคะพี่เฟย์แล้วก็มาพร้อมกับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนิทานสอนใจเด็กๆเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และก็ล้อมรอบไปด้วยขุนเขาอันกว้างใหญ่และทุ่งหญ้าอันเขียวขจีแบบนี
และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆนี่
้
ฝูงแกะน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ น้องปั้นเคยเป็นเด็กเลี้ยงแกะหรือเปล่าคะ
ไม่เคยค่ะพี่เฟย์เพราะว่าน้องปั้นรู้ว่าการโกหกเนี่ยนะคะเป็นสิ่งไม่ดีคือถ้าเราพูดความจริงไปเมื่อไหร่เนี่ยคนเขาก็จะไม่เชื่อเราเพราะว่าเราโกหกไปก่อนหน้านั้นแล้วไงน้องปั้นก็ไม่ชอบพูดโกหกหรอกค่ะ
ค่ะวันนี้พี่เฟย์จะชวนเพื่อนๆมาเป็นเด็กเลี้ยงแกะกันค่ะ
เอ้า ไหนพี่เฟย์เพิ่งบอกน้องๆไปอยู่เลยว่าอย่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะอย่าโกหกหลอกลวงแล้วไหนพี่เฟย์บอกว่าให้เรามาเป็นเด็กเลี้ยงแกะล่ะคะเอ้า อ๋อ
พี่เฟย์พูดไม่ผิดหรอกค่ะน้องปั้นไม่ต้องงงอะไรเลย เพราะว่าเด็กเลี้ยงแกะของพี่เฟย์ในวันนี้นะคะ เป็นแบบฉบับของขนมไทยอะไรเอ่ยนั่นเอง
อ๋อค่ะ
ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ชวนเด็กดีเนี่ยมาเที่ยวแล้วก็ให้อาหารแกะกันต่างหาก
โอ้โหแกะเต็มไปหมดเลยนะคะพี่เฟย์
ใช่น่ารักมากขนนิ่มมากเลย
อืมพี่เฟย์คะแล้วพี่เฟย์รู้ไหมอะคะว่า
คะ
แกะเนี่ยนะคะเป็นสัตว์ประเภทไหนอะคะ
อืมพี่เฟย์ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะคะน้องปั้นแต่พี่เฟย์ก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าแกะเนี่ยเป็นแกะของต่างประเทศใช่ไหมคะแล้วมาอยู่ในเมืองไทยได้ยังไงเพราะว่าเมืองไทยของเราเนี่ยร้อนมากๆเลยนะ
รู้ไหมคะ นั่นน่ะสิคะโอ้งั้นเดี๋ยวเราไปหาผู้รู้มาให้คำตอบกับเราเลยดีกว่าแม่
ได้เลยค่ะ
ไปเลยเอากินก่อนนะน้องแกะนะ
อ้าว กินก่อนนะเดี๋ยวมานะ
พี่เฟย์พี่เฟย์ไปทางนู้นก่อนไปทางนู้นก่อน
ไปเลย
ขนมไทยอะไรเอ่ย เฮ้ยพี่เฟย์สองคนนั้นไง
อ๋อตรงนั้นเหรอคะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หันหันไปหาเขากันเลย
อุ้ยพี่พี่แกะพี่แกะคะ
พี่แกะจ๋าหลบก่อนนะจ๊ะ
หลบก่อนนะ
ทางนู้นทางนู้นใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยพี่เฟย์เดินตรงไปเลย
ไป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  ไปไปไป ไป
นี่ไงคะพี่เฟย์น้องๆสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อืม
น้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
หนูชื่อนางเจราเอิญค่ะ หนูอยู่โรงเรียนอนุบาลทานตะวัน ผมชื่อเด็กชายกวินพันธ์ทนสบายครับ โรงเรียนทานตะวัน อนุบาลสามไม่มีทับครับ
แล้วเมื่อกี้น้องๆทำอะไรกันอยู่นะคะเนี่ยทำไมเมื่อตะกี้พี่เฟย์กับพี่ปั้นไม่เห็นเห็นเลย
ให้อาหารแกะ ให้อาหารแกะอยู่ค่ะ
แกะครับ
อ๋อก็เปลี่ยนที่ใช่ไหม
อืม <laughs> เออแล้ว น้องๆรู้หรือเปล่าอะคะว่า แกะเนี่ย เป็นสัตว์ประเภทไหนอะคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ เอาน้องปั้นนึกว่าน้องๆเขาจะรู้อะค่ะพี่เฟย์
แล้วน้องๆอยากรู้กันไหมคะว่าแกะเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารอยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ครับอ่าถ้าอยากรู้น้องๆเข้ามาหาพี่เฟย์ก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวเดินอ้อมมาทางนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เฟย์ไปรอรับ
เดี๋ยวพี่เฟย์คะพี่เฟย์คะแล้วเราจะหาใครมาให้คำตอบเราล่ะคะ
เย้ อืมนั่นสิคะ
เออเนาะ พี่เฟย์ไหนมีวิทยากรไหม
ใช่ใช่ค่ะโอ้ย
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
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 ตกใจหมดเลย
มองหาอะไรกันอยู่คะ
อ๋อพี่ชื่ออะไรเหรอคะ
พี่ชื่อดาวค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วแกะเนี่ยค่ะเป็นสัตว์ประเภทไหนเหรอคะ
แกะนะคะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็กนะคะ ที่เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ
แล้วต้นกำเนิดของแกะเนี่ยค่ะอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
ต้นกำเนิดของแกะตอนแรกนะคะ ที่นี่ก็ซื้อเข้ามานะคะ ก็สายพันธุ์เขามาจากออสเตรเลียค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มาขยายพันธุ์ที่นี่โดยวิธีธรรมชาติค่ะ
เวลาเฟย์ให้อาหารนะคะเนี่ยค่ะบางทีแกะมันชอบมาถูๆกับตัวเราอะค่ะเพราะอะไรอะคะ
หรือไม่มันก็ขวิดอย่างนี้เลยค่ะ
อย่างนี้ค่ะเมื่อกี้เฟย์ก็โดน
เขา เขาค่อนข้างชินกับคนอะนะคะ เหมือนกับว่าเหมือนลักษณะคล้ายๆแมวอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะชอบเข้ามาเลียเข้ามาคลอเคลียกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
แกะเนี่ยค่ะมีกี่สายพันธุ์แล้วมีสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
โหแกะนี่มีเยอะมากๆเลยเรียกว่าถ้าบอกวันนี้ก็คงจะไม่หมดนะคะแต่แบบว่าเอาเป็นว่าที่นี่นะคะก็เป็นแกะสายพันธุ์คาทาดินนะคะผสมกับพันธุ์พื้นเมืองเพื่อให้เขาสามารถทนอยู่ในสภาพเมืองร้อนแบบบ้านเราได้ค่ะ
พี่เฟย์เห็นแล้วนี่อยากกอดมากเลยนะคะ ถ้าทางขนจะนิ่มน่าดู
จะไปให้อาหารกันไหมคะ
โอ้ได้เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวตามพี่ไปเลยเนาะ
ค่ะ
เราต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เดี๋ยวเราไปเอาหญ้าก่อนค่ะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ เพื่อนๆคะสนุกมากๆเลยนะคะนี่ กินหน่อยแล้วกิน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 เลยกันแล้ว กินหน่อยแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเรามาให้นมแกะกันเนาะ
ได้ค่ะ
โอ้
พี่พี่ดาวคะแล้ววิธีการให้นมแกะเนี่ยค่ะต้องมีวิธียังไง
ก็คือเราก็ยื่นลงไปได้เลยแต่ว่าต้องจับแน่นๆนิดนึงเพราะว่าแรงเขาเยอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาลูกแกะกันค่ะ
ไม่กลัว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 ไม่ no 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 กิน โอ๊ยมันกินแรงมากเลยอะ
หมดแล้วหมดแล้วพอแล้วนะ หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
อวัยวะที่สำคัญของแกะนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็คงจะเป็นลูกตานะคะกับฟันนะคะฟันเนี่ยสามารถบอกอายุได้นะคะว่าเขาอายุเท่าไหร่แกะจะมีฟันล่างอย่างเดียวนะคะไม่มีฟันบนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเขากัดนะคะแล้วก็ฟันของเขาต้องเป็นฟันแท้นะคะอย่างนี้จะเป็นฟันน้ำนมอยู่มีหลายซี่แต่ว่าฟันแท้เนี่ยจะขึ้นแค่ปีละหนึ่งซี่เพราะฉะนั้นถ้าเขามีฟันสองซี่ก็แปลว่าเขาสองขวบแล้ว
ผมเอาแกะไปเรียนได้ไหมครับ
เอาไปได้ค่ะแต่ต้องอุ้มไปนะ <laughs> แต่เวลาเขาโตน้องวินเลี้ยงไม่ไหวนะเวลาเขาโตเขาจะตัวใหญ่มากเลยครับเขาโตเร็วด้วย
พี่ดาวทับแกะมีนิสัยไงทับ
แกะก็จะเป็นสัตว์ที่ใจดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างเชื่องนะคะถ้าเกิดอยู่กับคนเป็นเวลานานแล้วนะคะไม่ดุร้ายแล้วก็ไม่ทำร้ายใครค่ะ
แกะหรือชีพเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีขนหนาฟูออกลูกเป็นตัวและกินอาหารประเภทพืชและหญ้าเป็นหลัก เจ้าแกะส่วนใหญ่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงมีถิ่นอาศัยอยู่ตามพื้นที่หนาวเย็นแถบภูเขาและพื้นที่ราบโล่งเช่นประเทศนิวซีแลนด์ประเทศออสเตรเลียอเมริกาตอนกลางและตอนใต้ของประเทศแคนาดาส่วนในประเทศไทยนั้นนะครับก็มีการทดลองเลี้ยงแกะในภูมิภาคที่มีอากาศหนาวและมีพื้นที่ใกล้เคียงกับภูมิประเทศของออสเตรเลียเช่นจังหวัดเชียงรายและจังหวัดราชบุรีโดยเป็นการเลี้ยงที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดด้วยล่ะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องขอขอบคุณพี่ดาวมากๆเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้เรื่องแกะกับเราขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาขนมอร่อยๆกินดีไหมคะ โดยเฉพาะขนมไทย
โหดีเลยค่ะ ขอเป็นคล้ายๆแกะเลยนะคะ ขนมไทยอะ
อาจจะทำมาจากขนแกะก็ได้พี่เฟย์
โหถ้าขนแกะถ้าเรากินเข้าไปคงติดคอแย่ค่ะน้องปั้น
เดี๋ยวนะคะ ได้ยินว่าน้องวินเนี่ยมากับคุณป้าด้วยใช่ไหมคะ
ผมมากับป้าครับ ป้าผมถ่ายขนมด้วยพี่ๆลองไปดูไหมครับ
โอ้โห ดีเลย งั้นเดี๋ยวน้องวินเนี่ยพาพวกเราไปหน่อยได้ไหมคะ เผื่อจะได้ทำขนมอะไรกัน
ได้ครับ
อ่าให้งั้นไปกันเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไป สวัสดีค่ะ
ครับ อ่าบาย
น้องแกะบ๊ายบาย
ขนมไทยอะไรเอ่ย
นู่นไงป้าผม
อ๋อ แล้วคุณป้าเขากำลังปั้นอะไรอยู่อะคะ เป็นสีขาวๆวงกลมๆ
นั่นน่ะสิคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปถามคุณป้ากันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเด็กๆ
ะ คุณป้าคะ คุณป้ากำลังปั้นอะไรอยู่คะเนี่ย
ปั้นขนมต้มค่ะ
อ๋อขนมต้มนี่ใช่นายขนมต้มหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ขนมต้มค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นขนมต้มลูกขาวๆนะคะ มีมะพร้าวคลุกอะค่ะ ค่ะ ถึงเรียกเป็นขนมต้ม
โอ้โหก่อนที่เราจะทำขนมนะคะ
อ่ะ
เราก็มาทำความรู้จักกับส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็มีน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะน้ำตาลปี๊บ
มะพร้าวทึมทึก
มะพร้าวทึนทึกค่ะ
ค่ะแล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราทำอะไรก่อนดีคะ
อ่ะก็เอามือแมวนะคะ ขูด ขูดมะพร้าวเนี่ยค่ะ อ่ะมาช่วยกันขูดอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณป้าขูดให้ดูก่อนนะ
อ่า
อ่ะขูดแบบ
ได้
คะน้องปั้น
นี้นะขูดเบาๆ
เลยค่ะ
แผ่วๆ ไม่ต้องกดนะคะ
ค่ะ ถ้ากดมันจะติด
อ่า น้องวินลองทำดูครับ
มันจะเส้นใหญ่ค่ะใช่ติดเนื้อสีน้ำตาลค่ะ
เนื้อสีน้ำตาลด้วยใช่ไหมคะ
น้องวินไม่ต้อง
อ่า
น้องวินไม่ต้องออกแรงเลย อ่ะ จับจับแบบนี้
อ่า
อ่า จับแบบนี้ครับ
อ่าน้องวินมา
แล้วน้องวินก็ทำอย่างนี้ อ่า เก่ง เก่งมาก
อ่า
อ่า แล้วก็ทำไปเรื่อย
อ่า
ได้ไหมคะ
ๆ อ่า แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ
หมุนไปเรื่อยๆ อ่า
เก่งมากเลย
ใช่ใช่
อืม
น้องวินขูดเก่งนะคะเนี่ย นี่ อย่างนี้นี่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้แล้วเอาเทใส่นี่เลย
อ่ะ มาเดี๋ยว
ความใส่นี่ไว้
เราต้องใช้เยอะแค่ไหนอะคะ
ขูดจนหมดเลยค่ะ ขูดจนหมดลูกเลยค่ะ เพื่อจะเอาไปปั้นไส้ด้วยนะ
โอ้
แล้วก็เอาไว้คลุกด้วยค่ะ
มางั้นพี่ช่วย มา เดี๋ยวเราเทก่อนเนาะ อ่ะ น้องวินเทให้พี่หน่อยครับ
อ่า
อ่า แล้วน้องวินชอบขนมไทยอะไร
ขนมต้มครับ
อ๋อ แสดงว่าต้องอร่อยจริงเหมือนที่น้องวินบอกแน่ๆเลยนะคะพี่เฟย์
โอ้โห มีอะไรดำๆด้วย
อ่า เด็กๆขูดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวป้าไปตั้งเตาก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ป้าคะแล้วเราต้องใช้ผัดกับอะไรคะ
ผัดกับน้ำตาลปี๊บนะคะเดี๋ยวเอาน้ำไปใส่ใส่นี่ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าใส่น้ำให้ก่อน
ได้เลย
ได้เลยค่ะ แล้วทำไมเราถึงต้องใส่น้ำก่อนด้วยล่ะคะคุณป้า
ต้องใส่น้ำเพื่อจะเอาน้ำตาลปี๊บมาเคี่ยวค่ะ
อืมค่ะแล้วเราใช้อะไรผัดนะคะ
เอามาคนนะ เอาน้ำตาลใส่ก่อนแล้วเอาไม้พายเนี่ยผัดนะคะ
ค่ะ น้ำตาลใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ
น้ำตาลปี๊บค่ะ
จะได้เข้มข้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนนะหนูคน
อันนี้นี่คือเราต้องเคี่ยวให้มันเป็นน้ำใช่ไหมคะ
เคี่ยวให้มันละลายให้เป็นน้ำจ้ะ
อืมค่ะเราต้องใช้ไฟแรงเท่าไหร่คะ
ไฟปานกลางอะค่ะ
แล้วประมาณกี่นาทีคะถึงจะได้
ประมาณสักสิบห้านาทีค่ะเดี๋ยวเอามะพร้าวมาใส่
เดี๋ยวเฟย์ช่วยแล้วกันนะคะน้องปั้นมาช่วยไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
อ่ะพอแล้วแบ่งไว้แบ่งไว้คลุกมาอ่ะใส่มาอีกหน่อยหนึ่ง
น้องวินครับอยู่ตรงนี้นะครับได้ค่ะ
น้องวิน
น้องวินมาดูตรงนี้ก็ได้ครับ เอาไหม
ระวังนะระวังด้วยนะ
ต้องต้องระวังร้อนนะครับอ่ายืนห่างๆกระทะหน่อย
ระวังร้อนระวังกระเด็น
เฟย์ขอลองผัดหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะคนไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ระวังร้อนนะครับ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้คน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 วนๆไปมะพร้าวกับน้ำตาล
แล้วเราสังเกตยังไงเหรอคะว่าได้แล้ว
น้ำมันจะแห้งเดี๋ยวมันแห้งไปเรื่อยๆต้องให้มันเดือดก่อนนะให้น้ำตาลละลายแล้วเดี๋ยวมันก็เข้ากัน
ขั้นตอนนี้ต้องรีบรีบคนด้วยใช่ไหมคะ
ร้อนแล้วล่ะค่ะ
คนให้น้ำมันแห้ง
โอ้โห
น้ำเริ่มจะแห้งยัง
แห้งแล้วครับเริ่มแห้งแล้วครับ
อืม
จะใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวได้มาปั้นกัน
โอ้โห
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพักใส่ถ้วยเอาไว้ดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ โชเอฟมาค่ะน้องปัน
นี่ค่ะพี่เฟย์
ให้เฟลวางไว้ไหมคะ
วางเลย
นี่ หอมยิ่งขึ้นนะคะ
หอมน้ำตาลปี๊บมากเลยค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยกลิ่นหอมมันมาจากไหนเหรอคะ
มาจากมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
ผสมกัน
ผสมกันแล้วก็ผัดให้แห้งมันจะทำให้หอมอ่ะ
เรามาดมกันดีกว่านะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
น้องวินลองดมสิครับ
อ่ะน้องวินดมเลยครับ เป็นยังไงหอมไหม
หอมไหม
หอมครับ อืมหอมจริงๆด้วย
อ่ะเดี๋ยวป้าตั้งน้ำก่อนนะเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวได้ปั้น
เฮ้ย อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง
หิวจัง
ไส้กัน
ค่ะตั้งน้ำไว้ก่อนนะคะ
แล้วระหว่างนี้เนี่ยเราจะทำยังไงกันต่อเหรอคะระหว่างรอไส้เย็น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นเตรียมปั้นไส้เลย
อืมค่ะ
ร้อนไหมแต่แต่อุ่นๆเดี๋ยวเอา
ค่ะ
อ๋ออุ่นๆค่ะ
มือเอาน้ำอ่าเอาน้ำนี่
ได้ค่ะนี่
ชุบมือ
เราจะปั้นเป็นรูปกลมๆใช่ไหมคะ
กลมๆค่ะ พอประมาณ
ค่ะอ่า
ลองจับดูว่าปั้นได้ไหมอ่าเนี่ยเริ่มเย็นแล้วแล้วก็ปั้นแบบเนี้ย
เรา เราใช้น้ำชุบมือเพราะว่าอะไรอะคะ
ร้อนปะ เพื่อไม่ให้ไม่ให้ติดมือ
อ๋ออืม
มันจะได้ไม่ติดมือเราล้างอยู่เรื่อยๆ
ระวังร้อน
อ้าว
อย่างเงี้ย
นะคะ และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆจะบรรเทาความร้อนด้วยค่ะ
อ่า
ถูกค่ะ
นี่ปั้นเลย พอแล้วนะ ปั้นกันได้เยอะละ เดี๋ยวเรา
ค่ะ
เดี๋ยวเรามานวดแป้งกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะ แบ่งแป้งคนละครึ่ง
ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับอ่ะ
ค่ะเทลงไปเลยเทน้องวิน
น้องวินถือให้พี่เฟย์หน่อยครับ อ่า ถือแน่นๆนะ
อืม แป้ง
ทางนี้อีกครึ่งหนึ่ง
มาก ได้เลยค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเฟย์เอาไปวางไว้ตรงนู้นนะครับ
น้องวิน ปาดเลยค่ะ ปาดเลย หมดเลยใช่ไหมคะคุณป้า
หมดเลย หมดเลย อ่ะ หนูวาง
อ่า ระวังนะ
ฟุ้ง อ่า
มาเดี๋ยวพี่ช่วย
จากนั้นทำอะไรต่อคะ
เอาเอาน้ำเทใส่เลยค่ะ เทใส่นิดเดียวนะคะพออ่า
น้ำนี้ต้องใส่นิดเดียวใช่ไหมคะ
ใส่ อ่ะ ใส่ลงไปอีกหน่อยพอ อ่ะ
อ๋อ
เอามือนวดเลยค่ะ
อ่ะ
ได้เลยค่ะ
นวดลงไปเลย
พอไหมคะ อุ้ยยังไม่ได้เท พอไหมคะ
เทลงไปอีกหน่อย อ่ะ นวดเลย
อ่านวดเลยค่ะน้องวิน
อ่ะ เราก็พยายามเติมน้ำลงไปอีกนิดนึง เพื่อให้มันแป้งเป็นเนื้อเดียวกัน
เดี๋ยวพี่ช่วยนะ
ให้นิ่ม อ่ะ หนูเติมลงไปอีกหน่อย
ได้ค่ะ
หนูก็นี่
เป็นยังไงคะน้องวิน สนุกครับ
อ่ะ อ่ะนวด
นี่
อ่ะ ตอนนี้นวด นวดเลย อ่ะ นวดให้ผสมกันเลยลูก
กันใช่
เนี่ยนะ
โอ้โห พี่เฟย์คะ เก่งมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย
เสร็จแล้วของพี่เฟย์เสร็จแล้ว อันนี้ของน้องวินใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง นวดให้มันมาให้หมดเลย ให้เป็นเนื้อเดียวกัน นวดให้ให้รวมกันเลย อันนี้เข้าไปอีก อ่ะ เข้าไปนวดให้ให้อยู่ด้วยกันเลย
เป็นยังไงคะฝั่งน้องป้านได้หรือยัง พี่เฟย์ได้เป็นก้อนแล้วนะ
เอาอันนี้อันนี้นวดอ่ะ อันนี้เข้ามา
แล้วเราต้องนวดไปจนถึงขนาดไหนอะคะเพราะว่าให้
เนี่ยใช้ได้แล้วค่ะ ให้เนื้อแป้งเข้าเป็นเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยใช้บี้บี้แบบเนี้ยได้แล้วอ่า
อ๋อ อ๋อก็คือวิธีการดูว่าแป้งได้แล้ว
ใช่แล้วอ่า
อ่าได้หรือยังคะแบบนี้
อันนี้ก็ได้แล้ว แต่เอาคนมาให้ให้หมดเลย
อ๋อ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยว
ค่ะ คุณป้าคะ เสร็จแล้ว พอนวดแป้งเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
อันนี้ก่อนปั้น มาร้องเพลงกันก่อน อ่า มาช่วยกันร้องเพลงก่อน
อ๋อ ร้องเพลงอะไรเหรอคะ
ร้องเพลงขนมต้ม
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอให้คุณป้าร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ โอละเฮลอยมา ลอยมาแล้วก็ลอยไป พ่อแม่ท่านเลี้ยงเรามาจะกินขันหมากให้ได้ไม่ได้กินขนมต้มอมน้ำตาล น้องไม่รับประทานของใคร พวงเจ้าเอ๋ยมาลัยถอยหลังออกไปเถิดเอ๋ย
เตงเตงเต
เต็งเต็
งเต ง
งเต็ง
เต็ง
เตงเต
เต็ง
เต็งเต็ง
งเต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 ง
เต็ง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 
เตงเตง พี่เฟย์คะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะอดปั้นหิว
อ่าได้ค่ะได้อ่ะถ้างั้น
อ่ามาเริ่มมาปั้นขนม
ใช่ล้างมือ
มาปั้นกัน
ต้มละ
แล้ว
อีกดีกว่า
ขนมต้มมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ขนมชนิดนี้ส่วนใหญ่ใช้ในพิธีบวงสรวงเทวดา การบายศรีไหว้ครู พิธีกรรมต่างๆ เช่นยกเสาเอก ตั้งศาลพระภูมิ นอกจากขนมต้มจะใช้ในพิธีบวงสรวงแล้วนะครับ ในบางท้องถิ่นจะใช้ในประเพณีสู่ขอแบบโบราณ โดยจะมีการใส่ใบเงินใบทอง และในขันหมากก็จะมีขนมต้มอยู่ด้วย ดังนั้นขนมต้มเห็นจะเป็นสิ่งของสำคัญอย่างหนึ่งของประเพณีสู่ขอ จึงมีเพลงพวงมาลัยร้องกันเล่นอย่างที่ป้าหนูได้ร้องให้ฟังกันเมื่อสักครู่นี้ไงครับ
ค่ะเดี๋ยวป้าโรยแป้งนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวปั้นเอาเอาปั้นเอาลูกขนมมาใส่ในนี้นะคะ
โรยกันติดถาดเห
อืม
ค่ะโรยกันติดถาดเอาปั้นแป้งพอประมาณ
รอคะ
ค่ะ
แบแบออกแล้วเอาไส้ใส่ใส่ลงไปในนี้
ค่ะ
แล้วก็ห่อ
ค่ะ
ห่อให้มิด
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแบนะค่ะแล้วก็เอาไส้ใส่แล้วก็เสร็จแล้วหนึ่งลูกวางไว้
นี่ อย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กลมไปไหมคะ
อันนี้ใส่ไส้ยัง
ใส่แล้วค่ะ
อ่า
นี่เหมือนไม่ได้ใส่เลยนะคะ
อ่าห่อให้มิดอ่าถ้าแป้งมันรู้สึกว่าว่ามันจะแข็งแข็งแล้วเอาน้ำพรมไปนิดนึง
ต้องเอาไหมคะ
พรมไปหน่อยเทไปนิดนึงเนี่ยมันแห้งเพราะลมมันแรง
ได้ค่ะ
อ่ะใส่หน่อยเดียวนะอย่าใส่เยอะ
เฮ้ยใส่ถาดเลย
นี่ค่ะ
อ่าปั้นให้น้องวินห่ออ่า
มันห่อใส่ถาดแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำ
เห็นแค่นี้ก็อยากกินแล้วนะคะ
ได้พอประมาณแล้วนะเดี๋ยวเอานี่ไปต้มนะ
โอ้
หยิบหยิบแบบนี้ค่ะวางเบาๆเพื่อใส่ลงไปน้ำมันเดือดแรงๆเดี๋ยวมันลอยขึ้นมาแล้วเราก็ตักใช้ได้ อ่าน้องวินอยากทำนะน้องวินเอานี้ตักนะคะอ่าใส่นี้ตักเอา
มา อ่าเดี๋ยวพี่เฟย์หยิบใส่ให้
อ่า อ่า
อืมคล้ายๆบัวลอยเลยนะคะ
ช่วยน้องด้วย คล้ายๆบัวลอยช่วยน้องด้วย
อ่าใส่เลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับน้องวิน
อ่าพอกันค่ะพอกันค่ะ
จะได้สุกเร็วๆไงคะพี่เฟย์เพราะว่า
แสดงว่าหิว
น้องปั้นหิวแล้วล่ะค่ะอยากกินแล้ว
อ่า
อ่าใส่ให้หมดเลย
อ่าน้องวินเอาวางเลยครับเดี๋ยวนะ
อ่าเก่งมากเลย
ขั้นตอนนี้ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่อีกเช่นเดิมนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เพราะว่ามันร้อนมาก แล้วต้องรออีกกี่นาทีคะ
รอประมาณอีกแป๊บหนึ่งค่ะสักห้านาทีอะค่ะ
อืม อ่า
อ่าลอยแล้วนะ
อันนี้คือลอยแล้วใช่ไหมคะ
อ่าอ่าลอยแล้วอ่าตักแล้วตักตักแล้วแช่น้ำอ่ะช่วยเนาะช่วย
อุ้ย
แล้วทำไมเราถึงต้องไปแช่น้ำเปล่า
เอามาล้างให้มันสะอาดอีกทีหนึ่ง
พี่เฟย์คะน้องปั้นขอลองตัก
อ่า น้องน้องเฟย์แล้ว
ได้ค่ะ
หน่อยได้ไหม
อ่าตัก
ลูกใหญ่ของใครอ่ะใครปั้นลูกใหญ่
อ่ะ แล้วน้องปั้นตักออกจากน้ำมาใส่นี้ตักออกจากน้ำมาใส่นี้ก่อน
ก็เอาตัก
อ่าอ่าอ่าตักอันนี้อ่ามาใส่นี้
ตัก
ให้สะเด็ดน้ำอ่า
มาใส่นี่ใช่ไหม
อ่าอ่าตักให้หมดเลย ตักตักให้หมดเลยอ่า
อ๋อตักให้หมดเลยอ่ะน้องวินครับ
น้องวิน
อันนี้
ลองทำ
ตักเลย
ลองตัก
อันนี้ดูเพราะว่าอันนี้ไม่ร้อนนะครับ
น้องวินตักอันเนี้ย อ่าใส่อันนี้อ่าหนูตักใส่เลยอ่า
อันนี้ที่เหลือก็ยังไม่ได้ขึ้น
อ่า
ยังไม่ได้ลอย
อ่าหนูตักมาใส่
มันจะรูมันจะเล็กไปใช่ไหมคะ
มาพี่เฟย์ขอลองตักหน่อยค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะพี่เฟย์เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่เฟย์ตัก
อ่า อ่าพี่เฟย์ตัก
อันสุดท้ายเลย
ช้อนมาให้หมดเลย
อืม
ได้ไหมคะพี่เฟย์ช้อนหมดไหมคะ <laughs> มันดิ้นมันดิ้น
อ่า ใส่เลยค่ะอ่าน้องวินตักออกมาใส่
เอาก่อน
อ่าน้องวินตักครับ
นี่ลูก
พี่เฟย์ระวังร้อนนะคะ
อ่าใส่ไว้ น้องวินตักมาให้หมดเลย
อ่าเก่งมาก
อ่า
เหนียวเหนียวด้วยเนาะ งั้นเดี๋ยว
นี่เราอ่าเดี๋ยวมาคลุกมะพร้าวเลยอ่ะอ่ะช่วยกันคลุกนะอ่ะมาใส่เลยเทเลยเทเลยยกเทเลย
เราคลุกมะพร้าวกันเลยดีกว่า ค่ะ อ๋อเทเลยใช่ไหมคะ
พี่เฟย์เทอ่ะหนูเทไหมครับน้องวิน
ยกเทเลย เทลงไปในนี้เลยคว่ำลงไปเลยอ่
เทครับ
อ่า
า อ่าอ่าช่วยกันคลุกเลย
คลุกอย่างนี้เลยค่ะนี่
อ่า
เอามะพร้าวมาใส่เลย
ใส่แล้วก็คลุกปั้นเนี่ยคลุกไป
หนูน้องปั้นอย่าคลุกแรงนะคะมะพร้าวหล่นออกมาเลย
เนี่ยเอามือคลุกแบบเนี้ย ที่หมุนหมุนเนี่ยนะ
หิวค่ะพี่เฟย์หิว
หมุนหมุนให้ได้เป็นลูกเนี้ยให้มะพร้าวให้ติดให้หมดเลยอ่ะแล้ววางตรงนี้ก่อน
โห
โห
เหมือนแกะเมื่อเช้าเลยนะคะเนี่ย
ใช่ก็
อ่าหมุนให้เต็มเลยค่ะให้ให้
มะพร้าวเปรียบเสมือนขนของแก่ค่ะน้องบ้าน
ใช่แล้วล่ะค่ะส่วนเมื่อตะกี้เนี่ย
น้องวินช่วยคลุกเลย
เรายังไม่ค่อยเห็น
คลุกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะคลุกได้เลย
หน้าตาใช่ไหมคะ
อ่ะน้องวินลองทำไหมครับอ่ะทำอันนี้อันนี้
สองมือสองมืออ่ากลิ้งให้เต็มเลย
ลูกใหญ่มากแสดงว่าหนี
น้องวินช่วยคลุกเลยสองมือเลยอ่า
อ่าเสร็จแล้วค่ะ นี
นะคะ
่
อีกสอง อีกลูกหนึ่งค่ะ
อีกลูกนึง
นี่ได้แล้วล่ะค่ะ
ทำน้องวินถือเลย เสร็จแล้วค่ะนี่ ก่อนที่เราจะไปกินเนี่ยพี่เฟยว่าต้องขอขอบคุณป้าหนูก่อนนะคะที่มาสอนพวกเราทำขนมต้มในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราค่อยไปกินทางบ้านนู้นค่ะน้องปั้น
ะ ค่ะ แล้วน้องวินรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มาร่วมรายการกับพี่เฟย์และก็พี่ปัน
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
แล้วสนุกไหม สนุกครับ อือหือ
<laughs> อ่ะถ้าอย่างนั้นพี่เฟยว่าเราไปกินขนมกันตรงนู้นก่อนดีกว่าค่ะ
ดีเลยค่ะ
อ่ะน้องวินถือเลย
นี่ป้าหนูคะไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
นะคะ
สวัสดี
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 ค่ะ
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 อ่าไป
วิอดใจไม่ไหวแล้วอะ
อ่าวางเลยค่ะ
ยิ้มหวานเชียวนะเวลาจะกินขนมนี่
พี่เฟยว่าก่อนที่เราจะเขียนสมุดเยี่ยมเยียนกันนะคะเราต้องมากินขนมต้มกันก่อนดีกว่าค่ะ
ดีเลยค่ะพี่เฟย์เพราะว่าน้องวันทนไม่ไหวแล้ว
อ่ะกินเลยไหมครับ
ดีค่ะ
กินเลยอ่ะชิมเลย
นี่ ว้ายน่ากินเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้โหพี่เฟย์เอาทั้งลูกเลยเหรอ อ่างั้นเดี๋ยวให้น้องวินเขียนสมุดเยี่ยมเยียนเลยดีกว่านะคะ นี่ อ่าวาดรูปก็ได้นะครับ
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมดีๆกับพวกเรานะคะไปฟังกติกาจากใบตองเลยค่ะ
กติกาง่ายๆสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจมาร่วมสนุกกับรายการ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่รายการขนมไทยอะไรเอ่ย ไทย พี บี เอส หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือทางอีเมล ขนมไทย แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และเข้าไปดูรายการย้อนหลังได้เลยครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ขนมไทย ส่วนน้องๆคนไหนที่อยากทราบความเคลื่อนไหวของรายการแล้วก็สามารถติดตามได้เลยครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม พิมพ์คำว่ารายการขนมไทยอะไรเอ่ยก็ได้นะครับ
สัปดาห์หน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะไปทำกิจกรรมดีๆที่ไหน และไปทำขนมอร่อยแค่ไหน อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสามคนนะคะ ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เป้ดูแกะตัวที่สองเขาแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมรายการกับพี่เป้
ก็ตื่นเต้นครับ
แล้วสนุกไหม
สนุกครับ
อันนี้ใครอ่ะ
พี่ปัน
อันนี้
พี่เป
พี่เป้
<laughs>
<laughs>